อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการทำ quest Eden สำหรับเลเวล ร้อย และ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ และยังรวมถึงวิธีการเรียงลำดับ map อีกด้วยนะครับว่าต้องทำ map ไหนก่อนหลังนะครับ หรือว่า quest ไหนมันยากเกินไป หรือว่าใช้เวลาในการทำนานเกินไปนะไม่คุ้มเวลาที่เราจะไปทำนั่นเองนะครับผมและถ้าใครนะครับผมยังไม่ได้กดติดตามช่องเราไว้นะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปไกด์ดีๆแบบนี้ที่จะมีในอนาคตนะครับผมอ่ะเดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้าบริการเติมเงินออนไลน์เทพ ทรู ดอท คอม นะครับ มีทุกบัตรทุกเกมให้บริการนะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี นะครับ สาม นาทีก็เติมเสร็จแล้วนะฮะ ที่สำคัญถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับผมสนใจกดได้ที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยจ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยวิธีการรับ quest ก่อนเลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับผมเนื่องจากเป็น quest Eden เราก็ต้องเข้าไปใน Eden ที่โนวิดหัวขาวตัวนี้นะครับผมอ่ะก็จะมีอยู่ในทุกเมืองเลยอ่าแล้วก็นะครับผมตรา Eden มีการแก้ไขนิดหน่อยนะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับถ้าเกิดใครเคยใช้บริการ Eden แล้วเนี่ยเราก็จะได้รับตรา Eden แบบนี้มาใช่ไหมครับซึ่งเราก็จะต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ธุรการคนนี้นะครับเพื่อลงชื่อสมัครแล้วเราก็จะได้ตราอันนี้มา แต่ว่าตอนนี้เขามีการอัพตราแบบใหม่นะครับผมก็ให้เรานะครับคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกว่าแลกเปลี่ยนนะครับแน่นอนเลยนะครับเขาก็จะทำการให้ตรา Eden อันใหม่กับเรามานะครับซึ่งตรา Eden อันใหม่นี้นะครับมันจะอยู่ในช่อง item แทนและพอกด double click นะครับจะ B-wing เรากลับมาที่ Eden ได้เลยครับ cooldown ยี่สิบนาทีครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ใช้ได้เลยเมื่อเข้ามาใน Eden แล้วนะครับผมก็ให้เดินเข้าไปยังห้องบริเวณขวาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็เดินเข้า warp ซ้ายตรงนี้ คุณก็จะมาถึงห้อง Eden แบบใหม่แล้วนะครับซึ่งจะมีป้ายแบบนี้วางเรียงกันเลยครับเขียนเลเวลบอกไว้เลยว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับที่เราจะต้องทำนะโดยที่วันนี้เราจะมาแนะนำ mission ร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กันครับตรงนี้ก็มี trick เล็กน้อยนะครับซึ่งทางเกมเขาได้บอกมาว่าถ้าเราทำ quest Eden นะครับ quest ป้ายอันนี้นะเฉพาะอันนี้นะครับช่วงเลเวลไหนนะครับเป็นครั้งแรกนะฮะเวลาส่งเนี่ยให้ไปส่งกับ เอ็น พี ซี ประจำ map นั้นๆนะครับเราจะได้รับ EXP เบิ้ลเป็น สอง เท่าเลยครับผมแล้วก็ในครั้งต่อๆไปนะครับเราก็มาส่งที่ป้ายได้เลยนะครับเพราะว่าที่ป้ายเนี่ยเขาจะรวมทุก quest มาให้เราแล้ว ก็จะเร็วกว่ามากเลยเพียงแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยถ้าไปส่งกับ เอ็น พี ซี อย่างที่บอกมันจะได้เบิ้ลนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะคุ้มกว่า และเดี๋ยวนะครับผมจะบอกวิธีการหาจุด เอ็น พี ซี ประจำ map นั้นๆนะครับในขั้นตอนการส่ง quest เพื่อรับ EXP ต่อไปครับอ่าโดยให้เราคุยกับป้ายนะครับผมแล้วเราก็กดรับมาทุก quest เลยครับเนี่ยครับคุยเข้าไปในแต่ละโซนเลยแล้วก็รับมาทีละ quest ทีละ quest เลยนะครับผมทุกโซนทุกอันเลยนะครับโดยไม่ต้องสนว่า quest ไหนเป็น quest อะไรนะฮะรับมาให้หมดเลยนะครับเนี่ยนะแต่ละโซนเขาก็จะมีแบ่งไว้แล้วว่าเลเวลอะไรเลเวลเท่าไหร่นะฮะใครที่เลเวลร้อยยังไม่ถึงร้อยสิบก็รับแค่ร้อยนะครับรับทั้งหมดมาเลยนะครับอันนี้ผมทำไปแล้วแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึงนะครับซึ่งกว่าจะรับทุก quest หมดเนี่ยใช้เวลาก็สัก ห้า นาทีได้นะฮะตรงนี้เกมน่าจะทำปุ่มแบบรับทั้งหมดมาสักหน่อยนะแบบเข้าไปโซนนี้แล้วมีปุ่มคำว่ารับทั้งหมดปรึ้งก็รับหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะดีนะฮะแต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะอ่าแล้วก็ trick เล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ช่วงเลเวลร้อยถึงร้อยสิบนะครับให้รับ quest mission นะครับเลเวลเก้าสิบเก้านะครับอาจจะอยู่ในนี้นอกเหนือจากนี้นะครับเจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้าให้รับ quest ที่ชื่อว่าขอให้เดินทางไปแสวงบุญโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ผู้พิทักษ์แห่งความงดงามนะให้รับสอง quest นี้มาด้วย หรือว่าถ้าใครจะไปตีสเตโปริงหินนะครับก็ให้รับหินที่กลืนกินหินมาด้วยนะครับไอหินที่กลืนกินหินจะให้ไปตีสเตโป นะครับผู้พิทักษ์แห่งความงดงามเนี่ยรู้สึกว่าจะให้ไปตีโรมานะฮะสามสิบตัว แล้วก็เดินทางแสวงบุญเนี่ยรู้สึกจะเป็นโรวีนนะครับซึ่งทั้ง สอง ตัวนี้นะครับจะอยู่ในทางผ่านที่เราจะไปตีนะครับก็ให้รับมาเลยครับเพราะว่ามันเป็น EXP ฟรีๆอยู่แล้วนะครับก็ให้รับมาอาจจะไม่เยอะแต่ว่าของฟรีก็รับไปนะครับพอรับมาทั้งหมดแล้วนะครับผมก็จะแบ่งโซนทั้งหมดนะครับออกเป็น แปด โซนด้วยกันนะฮะซึ่งเราจะต้องไปทีละโซนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเรียงให้ฟังกัน โดยที่ quest หาของเราจะไม่ทำนะครับเพราะว่า quest หาของเนี่ยถ้าคุณไปตี monster ที่เลเวลห่างคุณก็จะ drop ของน้อย ซึ่งผมลองแล้วนะครับการที่เราจะหาของจาก quest หาของเนี่ยกว่าจะครบเนี่ยนานมากครับกว่าจะครบสักหนึ่ง quest ใช้เวลานานมากไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไป เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำ quest หาของทั้งหมดนะครับแต่ว่าให้รับมาด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราทำสะสมไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยของที่เราได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาวันละห้าชิ้นหกชิ้นเพิ่มไปเรื่อยๆๆจนมันครบ ยี่สิบสามสิบ ชิ้น วันนั้นเราก็จะเป็นวันที่ส่ง quest ก็จะได้รับ EXP เพิ่มมานะครับแต่เราจะไม่ทำทุกวันนะครับเพราะมันใช้เวลานานนั่นเองโดยที่หลังจากนี้นะครับถ้าใครมี Acolyte หรือว่า Priest save warp แล้วก็มาเปิด warp ให้เนี่ยก็จะเร็วขึ้นมากๆเลยนะครับโดยจุด warp นะครับผมจะมีแนะนำอยู่ สี่ จุดด้วยกันที่คุณต้อง save นะครับแต่ว่าพระเนี่ยมัน save หนึ่งคนเนี่ย save ได้แค่ สาม จุดนะเพราะฉะนั้นคุณก็ลองเลือกเอาแล้วกันครับว่าคุณจะ save จุดไหนบ้างแล้วก็จุดไหนจะเดินไปหรือว่าจะซื้อ warp คนอื่นไปนะฮะหรือว่าคุณมีพระ สอง ตัวจะมา save เพิ่มก็ได้นะครับผมโดยทั้ง สี่ จุดนั้นนะครับก็จะมีหน้าดันน้ำแข็งนะครับ Ice Cave นะแล้วก็หน้าดันแมกมานะครับแล้วก็หน้ากลาสเฮมแล้วก็ริ่งไฟนะครับผมอ่าสี่ map นี้นะครับที่จำเป็นในการเดิน quest ทั้ง แปด โซนก็จะช่วยประหยัดเวลาคุณได้มากๆเลยแหละครับอ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการเรียงลำดับดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอเปิด live stream เก่าของผมนะครับว่าเออไปที่ไหนบ้างเพื่อที่จะได้ให้คุณเห็นภาพนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ากว่าจะพาเดินไปแต่ละที่เนี่ยมันนานนะครับเพราะฉะนั้นขอเปิดจาก live stream เลยแล้วกันนะครับเพื่อความเข้าใจและเห็นภาพนั่นเองนะครับจุดแรกนะครับก็คือหน้าดันน้ำแข็งนะครับตรงบริเวณนี้เลยนะครับพอ warp มาจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะยังไม่เข้าไปในน้ำแข็งนะครับผมเราจะตีเจ้าพวก Desert Wolf ก่อนนะครับที่อยู่ใน map นี้นะครับและใน map นี้ก็จะมีโรวีนอยู่บ้างประปรายนะครับแต่ว่าตัว Desert Wolf เนี่ยจะเยอะเลย ก็ตี Desert Wolf ให้ครบใน map นี้เลยนะครับแล้วก็สะสมโรวีนไปสักหน่อยนึงนะครับประมาณสัก สิบ ตัวก็ได้เพราะว่า map นี้จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าโรวีนนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับก็ให้เดินลงล่างมาเรื่อยๆนะตี Desert Wolf ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งออก warp ล่างสุดของ map Desert Wolf นี้นะครับก็จะเป็นการออกไปสู่ map ฮิววินหรือว่านกยืนนั่นเองนะครับตัวนกที่มันยืนกระพือปีกนั่นแหละครับตัวนี้ก็จะมี quest เช่นกันนะแล้ว map เนี้ยก็จะมีโรวีนอยู่เล็กน้อยด้วยครับก็ให้ตีโรวีนนะครับแล้วก็ตัวนกฮิววินใน map เนี้ยให้ครบเลยครับอ่าเมื่อครบแล้วนะครับใน map ฮิววินนี้ก็ให้ออก warp ขวาบนนะครับของ map ฮิววินนี้นะครับก็จะออกไปสู่ map โคโบนั่นเองนะครับซึ่งก็มี quest อยู่เช่นกันนะครับซึ่งโคโบใน map นี้จะมีหลายประเภทนะครับแล้วก็มีเยอะด้วยนะเพราะฉะนั้นแบบนี้ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว quest ก็จะเสร็จแล้วละครับแต่ว่าดูให้ดีด้วยนะว่าเออโคโบแต่ละชนิดที่เราฆ่าเนี่ยมันครบหรือยังเช็คให้ดีนะครับเพราะว่าแต่ละประเภทเนี่ยมันได้ไม่เหมือนกันนะครับพอตีโคโบเสร็จแล้วนะครับเราจะอยู่ที่ map ตรงนี้นะครับโคโบนะครับพอถึงจุดนี้นะครับใครจะเดินลงมาที่เมืองเรเชลก็ได้นะครับก็คือกลับไปที่ฮิวินเดินลงมาสอง map แล้วออกซ้ายก็จะถึงเมืองเรเชลเสร็จแล้วก็จะเดินลงมา สอง แล้วก็ออกซ้ายอีก สอง จะไปถึง map ริ่งไฟนั่นเองนะครับซึ่ง map นี้ก็จะมี quest อยู่เช่นกันหรือใครจะซื้อ warp เลยก็ได้เช่นกันนะครับซื้อ warp ไปริ่งไฟเลย อันนี้จะเป็นโซนสุดท้ายของราเชลแล้วนะครับซึ่งใน map นี้นะครับก็จะมีแมกมาริงนะครับผมโดเซราที่เป็นต้นไม้นะครับแล้วก็จะมี มัสซิพิล่าด้วยที่เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งใน map นี้ก็จะมีมอน quest ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับก็สามารถที่จะยิงใน map นี้ให้ครบได้เลยนะฮะแล้ว map นี้ก็สามารถย้าย channel ได้ด้วย ถ้าเกิดว่า channel ปกติคนเยอะจะย้ายไปแนว A หรือว่าแนว B ก็ได้เช่นกันครับเมื่อเราเสร็จ quest แล้วนะครับก็ให้ warp กลับมาที่หน้าดันน้ำแข็งอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็คราวนี้เราจะเข้าไปเคลียร์ monster ในดันน้ำแข็งนะครับผมโดยที่ชั้นแรกนี้นะครับก็จะมีซีโรมากับโลวีนอยู่เล็กน้อยนะตัวนี้ถ้าใครโรวีนยังไม่ครบก็มาเก็บในชั้น หนึ่ง ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าครบแล้วนะครับแนะนำว่าให้ครบแล้วแหละเพราะว่าชั้นนี้มันมีน้อยนะครับก็พอมาชั้นนี้แล้วนะครับให้ไปชั้น สอง เลยเพราะว่าชั้นสองเนี่ยจะมี monster ทั้งสโนวิเออร์ที่เป็นตัวกลางแล้วก็ซีโรมาที่เป็นตัวเล็กแล้วก็มีไอซ์ไททันกับกาเซติที่เป็นตัวใหญ่ด้วยซึ่งมันจะครบเครื่องกว่าชั้นแรกครับชั้นแรกมอนจะค่อนข้างน้อยแล้วก็มีแค่ซีโรมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครโรวินครบแล้วไปชั้น สอง ได้เลยครับอ่าชั้น สอง ก็จะมีนี่เลยนะครับทั้งกาเซตินะครับทั้งสโนวิเออร์ไอตัวกลมๆตัวใหญ่อะครับผมที่เหมือนเป็นพ่อของซีโรมานั่นแหละครับอ่าชั้นนี้ก็จะครบเลยนะแล้วก็จะมีไอซ์ไททันด้วยเล็กน้อยนะครับก็ทำการเก็บให้ครบเลยโดยที่กาเซตินะครับกับตัวไอซ์ไททันเนี่ยชั้นเนี่ยจะมีค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเคลียร์สโนวิเออร์ครบแล้วหรือว่าเคลียร์ซีโรมาครบแล้วนะครับก็สามารถที่จะขึ้นไปชั้น สาม ต่อได้เลยชั้น สาม ก็จะมีไอซ์ไททันกับตัวกาเซติเนี่ยเยอะขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็คือชั้นสามนะครับซึ่งสังเกตว่าจะมีไอซ์ไททันเยอะแล้วก็มีตัวกาเซติอยู่เยอะด้วยเช่นกันนะครับคุณก็สามารถเก็บ quest ทั้งหมดในดันน้ำแข็งได้ครบที่ map นี้เลยครับเท่านี้ก็จะเป็นอันจบโซนราเชลแล้วล่ะครับต่อไปนะครับผมเลือกโซนกลาสเฮมนะครับเพราะว่าตรงนี้ quest จะค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ทำไม่ยากอีกด้วยครับให้เราเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับเราจะเจอกับ เอ็น พี ซี สอง ตัวนี้นะครับซึ่งเขาจะมี quest พิเศษให้เรานะซึ่งเราไม่สามารถรับได้จากตัวป้ายในอีเดนนะครับก็ให้คุยกับเขาสองคนเลยนะครับเราจะได้รับ quest มาสาม quest ด้วยกันให้ไปฆ่าคนคุกในกลาสเฮมครับเพราะฉะนั้นรับตรงนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ออกมาส่งด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวขั้นตอนมาส่งนะเราก็ warp ออกมาตรงนี้แล้วก็ส่งครับไม่ยากเลยนะฮะอันนี้จะแยกจาก quest ป้ายอีเดนนะเป็น อี เอ็กซ์ พี ฟรีๆไม่ค่อยเยอะหรอกครับแต่ว่าก็ฟรีซึ่งเราต้องผ่านอยู่แล้วนะครับก็รับไปด้วยเสร็จแล้วนะครับก็ให้เข้า warp ตรงนี้ไปเลยนะครับจะเข้าไปสู่กลาสเฮม Castle นั่นเองนะครับใน map นี้ก็จะมีเจ้าการัดอยู่นะครับการัดก็คือตัวตลกเด้งบอลดึงดึงดึงนะฮะแบบนี้เลยนะครับซึ่งเรามี quest เราก็ต้องฆ่าเขาด้วยและในชั้นนี้เราจะมีโอบารอนนะครับซึ่งเป็นนกถือคทานะฮะตัวสีแดงๆอยู่ในนี้อีกด้วยอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่ามันก็มี quest จริงๆ quest ที่เราได้รับตัวนี้มันอยู่ในดันธนาทอสทาวเวอร์แต่ว่าเราฆ่าสะสมไปตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้เพราะว่าในธนาทอสทาวเวอร์ก็มีไม่เยอะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอตัวโอบารอนสีแดงให้ฆ่าไปด้วยเลยนะครับสะสมไปด้วยเลยสักห้าตัวสิบตัวก็ยังดีนะส่วนที่เหลือก็ฆ่าการัดนะครับใน map นี้ให้ครบสามสิบตัวครับอ่ะตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นโอดุกนะครับซึ่งไม่ใช่เป้าหมายเรานะตัวเป้าหมายเราคือโอบารอนนะครับอ่ะพอทำ quest แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ให้เข้า warp บริเวณซ้ายกลางไปนะครับผมก็เดินไปตามนี้เลยนะครับเข้าบริเวณคนคุกนั่นเองครับหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะตัวคนคุกตัวนี้เข้าไปข้างในก็จะเจอกับตัว Zombie Prisoner ครับซึ่งก็จะมี quest เช่นกันนะครับซึ่งเป็น quest ที่เขาให้เรามาฆ่าจากตัว mini quest ที่ข้างหน้าดันนั่นแหละครับนี่ครับเข้า warp นี้เลยนะฮะพอเข้ามาแล้วนะครับชั้นนี้นะครับตัวที่เป็น quest นะครับก็จะมี Injustice Ribio แล้วก็ตัว Zombie Prisoner นะครับซึ่งเราจะต้องฆ่า Zombie Prisoner ในชั้นนี้ให้ครบเลยนะครับและฆ่าไรบิโอกับ Injustice เนี่ยแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับสะสมไว้เพราะว่าเดี๋ยวชั้นต่อไปก็มี สอง ตัวนี้ด้วย ก็ฆ่าไว้เท่าที่เราจะฆ่าได้นะ Zombie Prisoner ก็คือซอมบี้ที่ใส่ชุดนักโทษมีตุ้มถ่วงขานั่นแหละครับง่ายๆเลยนะฮะนี่ตัวแบบหน้าตาแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะฆ่าง่ายนะแล้วมีปริมาณมากก็แป๊บเดียวก็ครบแล้วเสร็จแล้วนะครับก็ให้เข้า warp ด้านบนนี้ไปชั้น สอง ได้เลยนะครับชั้น สองเนี่ยก็จะมี Injustice กับ Ribio เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเพิ่มตัว Scale Prisoner ที่เราต้องทำ quest มาด้วยนะครับซึ่ง Scale Prisoner ก็จะมีเยอะเลยส่วน Injustice กับ Ribio ก็จะน้อยลงมาหน่อย ซึ่งแน่นอนว่าเราสะสมมาจากชั้น หนึ่ง แล้ว เราก็มาฆ่าให้มันครบที่ชั้น สอง นี้เลยครับอ่าส่วนตัวเฟนดาร์กเนี่ยไม่ได้มี quest อะไรนะครับแต่ว่าจะมีเจ้าตัวอาร์คลาวส์ซึ่งเป็นแมลงตัวเล็กๆที่เป็นลูกน้องมายานะครับติดเข้ามาใน map นี้ด้วยนะครับก็จะมีอยู่ไม่ค่อยเยอะหรอกครับแต่ว่าถ้าเจอก็ให้ค่าสะสมไว้ครับทีนี้นะครับพอเสร็จ map คนคุกแล้วนะครับ map ที่เราต่อไปก็คือ Glassheim Sewer หรือว่าจะเป็น Glassheim ท่อน้ำนั่นเองนะครับซึ่งผมจะให้เห็นภาพนะครับก็คืออันนี้เป็น map คนคุกชั้น สอง ใช่ไหมเรามาจากคนคุกชั้น หนึ่ง ตรงนี้นะครับเราจะต้องไปที่ Glassheim Sewer ชั้น หนึ่ง ตรงนี้ครับผมอ่าก็ให้เดินเข้า warp ตรงนี้ไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะมาสู่ชั้นนี้นะครับ Glassheim Sewer ชั้น หนึ่ง ซึ่ง map นี้นะครับก็จะไม่ได้มีตัวอะไรที่เราต้องการครับยกเว้นเจ้าตัวอาร์คลาวก็คือลูกน้องมายานั่นเองก็ค่าสะสมไปด้วยครับเดี๋ยวชั้นอื่นๆก็มีนะครับและเราเข้า warp ซ้ายล่างครับ Glassheim Sewer ชั้น สอง ครับไปต่อครับเมื่อมาถึงชั้นนี้แล้วนะครับก็จะเป็น Glassheim Sewer ชั้น สอง และเราไม่มี monster อะไรที่ต้องการในนี้เลย เราต้องไป Glassheim Sewer ชั้น สาม ซึ่งจะอยู่บริเวณขวาบนสุดนี่ครับเมื่อเรามาถึงชั้นนี้นะครับเป็น Glassheim Sewer ชั้น สาม เนี่ยจะมี Sting ที่เป็น quest อยู่นะครับซึ่งไม่ต้องรีบฆ่าก็ได้นะ Sting เนี่ยระหว่างทางที่เราเดินไปนะก็สามารถที่จะฆ่า Sting สะสมไว้ได้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องครบใน map นี้ครับเพราะว่าเดี๋ยว map ต่อๆไปก็ยังมี Sting ให้ฆ่าอีกนะครับเราจะต้องไปที่ครับ Glassheim Sewer ชั้น สี่ นะครับบริเวณซ้ายล่างนี่ครับไปต่อเลยครับอ่าแล้วเราก็จะมาถึงท่อน้ำชั้นที่ สี่ ใน Glassheim แล้วนะครับซึ่ง map นี้นะครับก็จะมีอโนเลียนหรือว่าเข้เขียวนะครับที่เป็นเป้าหมาย quest ของเราในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องฆ่าเจ้าตัวอโนเลียนหรือเข้เขียวเนี่ยให้ครบในชั้นนี้เลยนะครับและเมื่อฆ่าครบแล้วนะครับก็ให้เข้า warp กลางตัวนี้ไปเลยครับ Glassheim Dungeon นะครับชั้นที่ หนึ่ง เพื่อไปสู่ map ต่อไปเลยครับอ่านี่ก็คือ Glassheim Dungeon ชั้นที่หนึ่งนะครับโดยที่ในชั้นนี้ก็จะมี Sting แล้วก็อาร์คลาวที่เป็นลูกน้องมายานะครับตรงนี้ต้องเก็บ Sting กับอาร์คลาวให้ครบในชั้นนี้เลยนะครับระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปเข้า Glassheim Dungeon ชั้นที่ สอง ต่อไปครับก็คือ warp นี้นั่นเองนะฮะอ่าเมื่อมาถึง Glassheim Dungeon ชั้นที่ สอง นี่นะครับก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับผมของ map ท่อแล้วแหละครับตรงนี้นะครับเราจะต้องฆ่าตัวที่เป็นวัวแดงนะครับผมคือมาโจรูโรสนั่นเองนะครับก็จะเป็นวัวแดงตัวใหญ่ summon วัวธรรมดามาเป็นลูกน้องอะไรอย่างนี้นะครับก็ฆ่าเลยครับ map นี้มีแค่ map เดียวนะครับก็ฆ่าให้ครบเลยใน map นี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ warp กลับมาที่หน้า Glassheim อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเข้าไปที่ warp เดิมเลยนะครับคราวนี้เราจะไปที่ Glassheim สอง เอฟ หรือว่า Castle ชั้น สอง นั่นเองนะครับก็จะเดินเหมือนไปคนคุกเลย แต่ว่าแทนที่เราจะออกซ้ายเข้าไปเนี่ยให้เราเข้า warp ตรงกลางนี้แทนนะครับผมพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยในนี้นะครับก็จะมี เรดิกวันเดอเรอร์ม้าดำคาริสเบิร์กอยู่ครบเลยนะฮะซึ่งเป็น monster quest เราทั้งสิ้นเลยนะครับนี่นะฮะ warp นี้เลยนะครับก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับโดยที่แบบนี้นะครับ monster จะรุมค่อนข้างโหดนะครับตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้มาเป็นปาร์ตี้ก็จะดีกว่านะฮะหรือว่าถ้ามาคนเดียวก็เตรียมของปั๊มอะไรมาหนักๆหน่อยละกันนะครับอ่าอย่างที่บอกเลยนะครับ map นี้ก็จะมี monster ทุกตัวเลยนะที่เราต้องการนะครับแต่ว่าตัวที่ยากที่สุดเลยก็คือคาริสเบิร์กนั่นเองครับโดยคาริสเบิร์กเนี่ยมันเหมือนจะเป็นซอมบี้อัศวินนะครับผมจะมีทั้งแบบเกิดเองแล้วก็แบบเป็นลูกน้องที่ตัวม้าดำ summon มานะฮะบอกเลยว่าม้าดำเนี่ยให้ค่าน้อยมากนะครับคาริสเบิร์กจะให้ค่าเยอะกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยควรจะนัดกับปาร์ตี้คุณนะครับว่าเออให้ฆ่าคาริสเบิร์กก่อนที่เป็นลูกน้องของม้าดำเนี่ยเสร็จแล้วค่อยฆ่าตัวม้าดำนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยม้าดำมันจะครบก่อนคาริสเบิร์กนานเลยแหละครับและ map เนี้ยคาริสเบิร์กก็ไม่ค่อยเยอะนะนี่สังเกตนะครับว่าจะมีตัวคาริสเบิร์กเป็นลูกน้องเขาอยู่แต่ถ้าคุณรีบ skill จนม้าดำตายเนี่ยคาริสเบิร์กมันก็จะตายไปด้วยโดยที่ไม่ได้ quest นะครับส่วนตัวอื่นๆอย่างเรดิกกับวันเดอร์เรอร์เนี่ยฆ่าได้สบายๆอยู่แล้วนะครับในชั้นนี้เพราะว่ามีเยอะมากและพอฆ่าครบแล้วนะครับก็จะเป็นอันจบโซนกราสเฮมกันแล้วแหละครับผมต่อมานะครับกับหน้าดันแมกมานะครับโดยที่ monster ที่เราต้องการทั้งหมดจะอยู่ที่แมกมาชั้นสองนะครับผมซึ่งเราไม่ต้องมีธุระอะไรกับชั้นหนึ่งเลยครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับก็ให้ตรงดิ่งไปที่ชั้นสองได้เลยซึ่งถ้าเกิดแบบที่คุณมาคนมันเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะนัดแนะปาร์ตี้ให้ย้าย channel ไปยัง channel ที่เราต้องการได้นะครับผมเสร็จแล้วก็หาจุดโล่งๆนะครับสักจุดหนึ่งนะครับผมยืน skill อยู่ตรงนั้นเลยครับแล้วเดี๋ยว monster ในแมกมาเนี่ยมันตายกันรัวๆอยู่แล้วมันก็จะมาเกิดเรื่อยๆนะครับมันก็จะมาโดน skill เราตายไปเองครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะเดินเนี่ยเลือกปักหลักเป็นจุดๆไปแล้วก็ทำ quest ดีกว่าตรงนี้เนี่ยแค่ไม่กี่นาที quest ก็ครบแล้วล่ะครับเพราะว่ามอนมันเยอะมากจริงๆนะฮะพอเสร็จแล้วนะครับให้ warp ออกมาหน้าดันแมกมาอีกรอบหนึ่งแต่แทนที่เราจะเข้าแมกมาให้เราเดินลงมาหนึ่ง map นะครับผมเราก็จะมาถึง map ทางเข้าดันหุ่นจูเปรอส dungeon นั่นเองนะครับก็ให้เดินเข้ามาตรงกลาง map เลยก็จะเจอกับทางเข้า dungeon จูเปรอสแบบนี้นะครับให้เดินเข้า warp ไปได้เลยครับจะเป็นการเข้าสู่ดันหุ่นนะฮะแบบนี้เนี่ยมอนจะเยอะแล้วก็รุมโหดเช่นกันนะครับยังไงก็ระวังตัวด้วยซึ่งดันหุ่นเนี่ยถ้าคนเยอะก็ย้าย channel ได้เช่นกันนะครับก็นัดแนะปาร์ตี้คุณย้ายได้นะฮะโดยที่ map นี้นะครับผมหุ่นแต่ละตัวมันจะมีสีของมันอยู่นะครับซึ่งมันจะแยกสีกันทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับ quest จะมีให้ฆ่าตัวใหญ่และตัวเล็กซึ่งตรงนี้ quest ตัวใหญ่ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่าตัวใหญ่ monster มีน้อยมากแล้วการที่จะมาหาตัวใหญ่แต่ละสีให้ครบเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับไม่คุ้มเวลาที่เสียไปเลยครับแนะนำว่าให้ทำแค่ quest ตัวเล็กให้ครบก็พอแต่อย่างที่บอกนะฮะว่าตัวเล็กเนี่ยมันจะมีหลายสีนะตัวใหญ่ก็มีหลายสีเวลาฆ่าไปแล้วเนี่ยดูให้ดีนะครับว่าครบหรือยังนะครับดูว่าครบทุกสีหรือยังแค่เก็บยิงให้ครบแป๊บเดียวนะครับก็เรียบร้อยแล้วแหละครับพอเสร็จแล้วนะครับก็ให้ warp มาที่หน้าดันแมกมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่คราวนี้ไม่ต้องเข้าแมกมาไม่ต้องลงล่างครับให้เดินขึ้นบนนะครับสอง map นะครับเราก็จะมาถึง map ทางเข้า dungeon ธนาทอสนั่นเองนะครับผมตอนเดินมาก็ระวังด้วยนะ monster map นี้เดินค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ตี auto ด้วยก็ให้เดินมาที่ด้านบนสุดของ map นะครับคุณก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี เข้า dungeon ตัวนี้เลยครับผมอ่าแล้วก็ให้คุยกับเขานะจะเสียเงิน ห้าพัน เซนีเพื่อเข้าไปสู่ dungeon ธนาทอสนะครับอ่าเมื่อเข้ามาใน dungeon ธนาทอสแล้วนะครับให้คุยกับ เอ็น พี ซี ต้อนรับนะครับที่อยู่หน้าดันเลยครับนี่นะตัวนี้เลยนะครับและเลือกลงชื่อชั่วคราวนะครับพอลงชื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะขึ้นไปที่ชั้นสองชั้นสามของ dungeon ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ลงชื่อไว้อะก็จะขึ้นไปชั้นบนๆไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดลงชื่อชั่วคราวตรงนี้ด้วยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับก็ให้เดินขึ้นไปยังชั้นต่อไปเลยนะครับซึ่ง map อันนี้จะเดินงงมากเลยนะผมบอกเลยว่าเดินงงมากๆนะครับก็ลองพยายามเดินเดินหน่อย map เป็นเขาวงกตนะครับซึ่ง warp มันก็จะอยู่ข้างหน้าเราแหละแต่เราไปไม่ได้ มันต้องไปเดินวนเดินวนอ้อมๆมาก่อนนะโอ้โหเลยว่า map นี่กวนมากนะฮะนี่เลยครับก็จะเดินประมาณนี้เลยนะฮะวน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 อยู่อย่างนี้แหละครับจนกว่าจะถึง warp ตรงกลางนะฮะก็จะไปยังชั้นต่อไปได้ครับซึ่งพอเราขึ้นมาได้แล้วนะครับในชั้นแรกนี้ก็จะเต็มไปด้วย Ancient Mimic นะครับหรือว่าตัวหีบที่มันมีแขนออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นตัว quest ของเรานะครับตัวนี้จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเราก็สามารถที่จะไล่ฆ่าไปได้เลยนะครับแล้วระหว่างทางเราก็เดินขึ้นไปสู่ชั้นต่อไปด้วยนะฮะเดินไปเรื่อยๆเพื่อเตรียมไปสู่ชั้นต่อไป ซึ่งจะเป็น monster ตัวอื่นๆที่เราต้องการอีกพอขึ้นไปชั้นต่อมานะครับผมเราก็จะเจอกับ monster ที่ชื่อว่า Dead Word นะครับก็คือเหมือนหนังสือบินได้พับๆเนี่ยนะซึ่งชั้นนี้จะมีอยู่เยอะมากครับยิงแป๊บเดียวก็ได้รับ quest ครบแล้วล่ะครับแล้วระหว่างที่เรายิงนะครับเราก็เดินไปสู่ชั้นต่อไปด้วยนะฮะ monster ที่เราต้องการในชั้นต่อไปก็ยังมีอยู่ ซึ่งพอมาถึงอีกชั้นหนึ่งนะครับชั้นนี้ก็จะมี monster ทุกตัวผสมผสมกันนะไม่ว่าจะเป็น Ancient Mimic หรือว่า Dead Word นะครับแต่ว่าชั้นนี้เนี่ยจะมีโอบารอนเจ้านกฮูกแดงอยู่ด้วยนะครับซึ่ง quest ที่เรารับมาเนี่ยเขาให้เรามาฆ่าโอบารอนที่แบบนี้แหละครับแต่อย่างที่บอกครับมันมีไม่เยอะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะสะสมมาตั้งแต่ตรงกลาสเฮมแล้วนะครับสักห้าตัวสิบตัว แล้วก็มาเติมให้เต็มที่ชั้นนี้นั่นเองครับพอเสร็จสิ้นจาก map นี้นะครับก็เป็นอันจบโซนแมกมาแล้วล่ะครับผมเดี๋ยวไปดูที่โซนต่อไปก็คือ New World ครับอ่าโดยวิธีการไป New World นะครับถ้าใครไม่ทราบนะอธิบายรวบรัดนะครับผมก็คือคุยกับเจ้าหน้าที่อีเดนแบบนี้นะครับซึ่งจะอยู่ข้างคาฟ้าทุกเมืองเลยนะครับเลือกเข้าไปในอีเดนครับเสร็จแล้วนะครับเดินขวาออกมาตรงนี้จะเจอแมวดำนะ Cat Pawn Agent อยู่ข้างบันไดตรงนี้นะครับให้เลือกส่งค่ากลับไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคุยครั้งแรกคุณจะต้องเสียเงิน ห้าหมื่น นะครับผมแต่ว่าครั้งต่อไปจะฟรีแล้วพอเสร็จแล้วนะครับก็เดินออกขวามานะครับเจอกับแมวขาวตัวนี้นะครับเลือกข้อสองลุยกันเลยเสร็จแล้วก็จะมาเป็นแท่นหินตรงนี้นะฮะคุยกับ Cat Pawn Agent ตัวนี้เลือกส่งค่าไปเลยนะฮะที่โลกอื่นนะครับเราก็จะมาถึง New World แล้วนั่นเองครับพอมาถึงตรงนี้นะครับสังเกตใน minimap นะครับมันจะมี สอง ทางแยกด้วยกันนะฮะซึ่งเราก็จะต้องไปทั้ง สอง ทางนั่นแหละครับจะไปทางไหนก่อนก็ได้นะซึ่งผมก็จะเลือกไปทางซ้ายก่อนนะครับก็คือโซนเขียวๆ Splendid นั่นเองนะก็ให้คุยกับ เอ็น พี ซี ทหารชุดดำตรงนี้นะครับเมื่อมาถึงสุดทางแล้วนะครับเขาก็จะ warp เราเข้าไปสู่โซน Splendid ที่มี monster อยู่นั่นเองครับพอเข้ามาแบบแรกนะครับให้เราเน้นยิง monster ที่ชื่อพินกุยคูล่านะครับผมซึ่งเป็นเหมือนตัวผู้หญิงเป็นดอกไม้แดงๆนะครับผมจะมีใน map นี้เท่านั้นนะครับตัวนี้ต้องยิงให้ครบเลยนะแล้วก็ยิงตัวอื่นๆสะสมไว้บ้างเป็นประปรายนะครับก็คือตัวนากาแล้วก็ผึ้งนะครับผมลูซิโอนาเวสป้าเนี่ยจะเป็นผึ้งตัวใหญ่ๆนะครับผมหรือว่าบางคนเรียกต่อเรียกแตนอะไรอย่างเงี้ยก็สะสมไว้ระดับหนึ่งได้เพราะว่าเดี๋ยว map อื่นๆก็จะมีผึ้งตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าตัว particular ตัวสีแดงเนี่ยมีแค่ map นี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น map แรกเนี่ยต้องยิงให้ครบเลยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับก็ให้เดินลงล่างหนึ่ง map ของ map นี้นะครับ map นี้ก็ยังมีเจ้าผึ้งลูซิโอนาเวสป้าอยู่แต่ว่าจะมีน้อยหน่อยนะครับและ monster ที่เพิ่มมาใน map นี้เลยนะครับจะเยอะมากๆเลยก็คือเจ้าตัวนากานะครับกับม้ายูนิคอร์นคอนัสนะครับม้ายูนิคอร์นคอนัสจะเป็นตัวสีขาวๆม้าบินแบบนี้นะครับซึ่งก็จะมี quest ด้วยเช่นกันแล้วก็จะมีเจ้าตัวนากาอยู่ใน map นี้ด้วยปริมาณค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วตัวคอนัสด้วย ก็แนะนำว่าให้ฆ่าให้ครบใน map นี้เลยนะฮะ โดยที่ map นี้นะครับก็จะมีมินิบอสอยู่ด้วยนะครับผม หนึ่ง ตัวนะครับผมชื่อว่าเทนริวไลออนซึ่งเราจะมี quest ให้มาฆ่าเจ้าตัวเทนริวไลออนด้วย มันจะมีแค่ตัวเดียวใน map และเมื่อตายนะครับจะเกิดทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงจากข้อมูลในเว็บนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าใครมาเป็นปาร์ตี้สัก สามสี่ คนแล้วมี priest สัก หนึ่ง คนเนี่ยฆ่าได้สบายครับรุมได้สบายเลยนะมินิบอสไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะมาคนเดียวก็ไม่ค่อยแนะนำนะหรือว่าถ้ามาเป็นตี้แล้วเดินเท่าไหร่ก็ไม่เจอก็ข้ามไปก็ได้นะ EXP มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดบังเอิญเจอก็ฆ่าแล้วกันนะครับเมื่อครบแล้วนะครับก็ให้เดินกลับมาที่ map แรกนะครับและแทนที่จะเดินลงล่างคราวนี้เราเดินขึ้นบนครับเพื่อไปสะสม monster อีกหนึ่ง map นะครับอ่าเมื่อขึ้นมา map นี้นะครับจะมี monster ใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือ Dark Particular นะครับก็จะเหมือนตัวผู้หญิงที่เป็นดอกไม้แดงๆเมื่อกี้เลยแต่ว่ารอบนี้จะมาเป็นสีออกเทาๆม่วงๆเป็นธาตุพิษนะครับผมนี่นะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งก็จะมีใน quest ด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเราก็จัดการใน map นี้ให้เรียบร้อยเลยครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นอันจบนะครับ quest New World ฝั่งซ้ายและเดี๋ยวไปดูฝั่งขวาบ้างครับโดยฝั่งขวานะครับก็ให้เดินมาจนสุดตรงนี้ก็เจอ NPC ทหารนี้เช่นกันนะครับแล้วก็คุยกับเขาแล้วก็ขอ warp เข้าไปอย่างโซนฝั่งขวาได้เลยนะฮะก็ map ก็จะเป็นโซนหิมะแบบนี้นะฮะโดยที่ใน map นี้นะครับผมเราก็ต้องการที่จะฆ่าเจ้าตัวแมนดาโกราสีเทานะครับซึ่งตีเร็วตีแรงตีไกลโหดมากๆนะครับให้คนยิงไกลจัดการไปดีกว่านะไม่ค่อยแนะนำให้อาชีพตีใกล้ไปจัดการมันเท่าไหร่ถ้ามาเป็นตี้ก็ให้ตัวยิงไกลดีกว่านะครับเพราะมันแรงมากจริงๆแล้วก็ในนี้ map นี้ก็จะมีเจ้าตัวหนอนนะครับม่วง centipede นะครับตัวใหญ่แล้วก็ตัว centipede lava ซึ่งเป็นตัวเล็กนะครับซึ่ง quest เราเนี่ยจะให้มาฆ่าเจ้าตัว centipede lava ตัวเล็กนี้นะครับก็จัดการสะสมใน map นี้ให้เรียบร้อยเลยแหละหน้าตาหนอนม่วงก็จะเป็นแบบนี้นะตัวเล็กๆนะถ้าเป็นตัวใหญ่มันก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยนะฮะแล้วก็ตัวแมนดาโกราม่วงนี่ด้วยนะครับก็เป็น quest อยู่นะก็ให้ฆ่าให้เรียบร้อยครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะครบเสร็จสิ้นแล้วละครับสำหรับฝั่ง New World นะครับผมทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือการส่ง quest เพื่อได้รับ EXP นั่นเองนะฮะตรงนี้ใครมีอะไรคูณเวลใส่เข้าไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคูณ EXP จาก buff VIP หรือว่าจะคูณสมุดคูณอะไรแบบนี้หรือว่าของสวมใส่ costume อะไรต่างๆที่เพิ่ม EXP นะครับก็จัดเข้าไปได้เลยครับส่งผลต่อ quest ป้ายทั้งหมดเลยนะฮะและอย่างที่บอกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำ quest ช่วงเลเวลนั้นๆเป็นครั้งแรกนะแล้วเราไปส่งกับ NPC ประจำ map ที่ไม่ใช่ป้ายนี้นะครับตอนส่ง quest เราจะได้รับ EXP เบิ้ลเป็น สอง เท่านะครับสมมุติว่าได้รับแสนห้าเนี่ยคุณจะได้รับแสนห้าสองรอบนะครับไม่ใช่สามแสนนะฮะอย่าเพิ่งตกใจนะตอนที่ส่งครั้งแรกนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครขี้เกียจนะฮะว่าจะแบบโอ้โหไม่อยากจะเดินไปเลยเสียเวลานะฮะกดใบคูณไปแล้วส่งป้ายไปจบๆฉันไม่สนใจหรอกนะฮะก็กดคุยกับป้ายได้เลยครับเดี๋ยวมันจะส่ง quest ให้อัตโนมัติเลยกดคลิกปุ๊บส่งเลยเสร็จเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะไปคุยกับ NPC นะไปส่งที่ NPC ประจำ map นะผมเอาวิธีหา NPC ประจำ map มาฝากครับผมโดยขออ้างข้อมูลจากเว็บบอร์ด Prontera ครับผมโดยที่เว็บบอร์ด Prontera ก็จะเป็นแหล่งรวมข้อมูลนะครับผมของประชากรชาวแร็คนะครับซึ่งกระทู้ของคุณมินนะนะฮะเขาก็ได้รวบรวม Eden Daily Quest ร้อยถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ไว้ให้แล้ว ยังไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมบอกเลยว่าใกล้มากแล้วแหละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ร้อย ร้อยสิบ เนี่ยคือแทบจะสมบูรณ์แล้วแหละฮะเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยนะครับว่าเออ quest ในแต่ละโซนแต่ละอะไรเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผม ทีนี้วิธีการหา เอ็น พี ซี ล่ะ คืออย่างที่ผมบอกนะครับ เอ็น พี ซี รับกับ เอ็น พี ซี ส่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวเดียวกัน ซึ่งเขาจะเขียนไว้เลยนะครับตำแหน่ง เอ็น พี ซี แล้วก็ dot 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 แรกไว้เลยก็คือว่าเป็นตัวเดียวกันหมดเลย แต่ว่าบางตัวก็จะแยกรับกับส่งนะครับ วิธีการนะครับที่คุณจะไปหา เอ็น พี ซี เช่น ผมต้องการจะไปส่ง quest โซนนี้ครับผมเนี่ยมันเหมือนกันสาม quest เลยเนี่ยก็ให้กดนี่ครับ copy ข้อความตรงนี้ไปเลยนะครับถมดำไปเลยครับแล้วกด Ctrl C เพื่อ copy นะครับเสร็จแล้วขับเข้ามาในเกมครับพิมพ์ enter ที่ช่องแชทขึ้นมาวางข้อความนั้นลงไป แล้วกด enter ครับมันจะทำการนำทางไปหา เอ็น พี ซี ตัวนั้นเลยนะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ผมอยู่ใน Eden นะครับผมมันก็เลยไม่เห็นลูกศรอะไรพึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยู่แบบปกติแล้วคุณพิมพ์ข้อความนี้ลงไปเนี่ยคุณก็จะนำทางไปสู่ตัวนั้นได้เลย ซึ่งก็เดินตามไปได้เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันให้ไปฆ่าตัวอะไรเนี่ยตัว เอ็น พี ซี ส่ง quest มันก็จะอยู่แถวๆนั้นแหละครับก็ถ้าใครจะส่งแบบนี้นะก็แนะนำว่าให้เร็วนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเรากดใบคูณแล้วเราเดินไปว่าไปว่ามาชิวๆเนี่ยใบคูณมันอาจจะหมดหนึ่งใบไปก่อนได้เดี๋ยวต้องกดใหม่ก็จะน่าเสียดายนะเพราะฉะนั้นก็วางแผนการเดินทางให้ดีนะครับและครั้งต่อๆไปในวันต่อๆไปนะครับเราก็มาส่งที่ป้ายได้เลยกดคลิกปุ๊บส่งเลยนะครับผมรวดเร็วมากๆครับประหยัดเวลากว่าเยอะเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาเดินด้วยนะแถมเวลาใบคูณที่เหลืออยู่คุณจะเอาไปเก็บเวลไปลง dungeon ซาร่าต่ออะไรก็ได้เช่นกันนะครับก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ต่อจากใบคูณนั้นๆอีกทีนี้มาสรุปกันครับว่าเสียเวลาทำไปทั้งหมดเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับก็ผมลองทำมาทั้งหมดสองวันด้วยกันแล้วนะครับสองชุดนะฮะก็แต่ละชุดเนี่ยผมกดใบคูณกด วี ไอ พี ส่งด้วยนะครับผมจะได้รับเลเวลที่เลเวลหนึ่งร้อยเก้านะครับหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบเนี่ยประมาณวันละหนึ่งเลเวลครึ่งครับพอผมส่งวันที่สองเนี่ยผมจบที่เวลหนึ่งร้อยสิบสองครับได้วันละประมาณตกหนึ่งเลเวลครึ่งของเลเวลหนึ่งร้อยเก้าขึ้นหนึ่งร้อยสิบสองนะครับใช้เวลาทำ quest นะครับวันละประมาณสามชั่วโมงนะครับ job ก็ขึ้นมาสาม job เช่นกันนะสองวันสาม job ก็วันละตกประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด job โดยประมาณนี้นะครับทีนี้ใช้เวลาทำ quest ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคุณก็ลองไปคำนวณเวลาดูแล้วกันครับว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยคุณทำ quest แบบนี้คุณคุ้มหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเลยถ้าเกิดว่าใครไปเก็บเลเวลเนี่ยคุณจะต้องเสียใบคูณเสียอะไรต่างๆที่คุณจะต้องกดไปเรื่อยๆแถมเวลก็คุณอาจจะเบื่อด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดมาทำ quest แบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะน่าเบื่อน้อยลงด้วยแล้วก็จะสามารถไปกับปาร์ตี้ไปเป็นเพื่อนไปอะไรอย่างนี้กันได้ไปคนในกิลด์นะครับแล้วก็กดใบคูณแค่ใบเดียวก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดเต็มไม่เต็มหน่วยครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับผมและถ้าเกิดว่าใครนะครับผมมีอะไรที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือผมลืมพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะหรือใครมีอะไรเทคนิคต่างๆที่จะแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้นะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปไกด์ดีๆแบบนี้ในอนาคตที่สำคัญเลยอย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับผม